สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องปลุกตัวตนที่แท้จริงครับ วันนี้ผมอยากให้คุณค่อยๆผ่อนลมหายใจ และเปิดพื้นที่เล็กๆ ให้หัวใจได้ฟังตัวเองอีกครั้ง เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง ความสม่ำเสมอ ขันติ และพลังงานภายใน แบบที่ผสานความเข้าใจทางธรรมะ เข้ากับโลกยุคดิจิทัลที่เต็มไปด้วยสิ่งรบกวน ในคลิปก่อนหน้า เราได้พูดถึงว่าขันติคืออะไร และมันช่วยให้เราชนะความเบื่อหน่ายได้อย่างไร วันนี้เราจะลงลึกกว่าเดิม ลึกในระดับที่คุณจะมองเห็นตัวเอง และเข้าใจว่าทำไมชีวิตเราถึงสะดุด ทั้งที่รู้ว่าต้องทำอะไร แต่ก็ยังไม่ทำ และสำคัญที่สุด คุณจะเข้าใจว่า ความสม่ำเสมอไม่ได้เป็นเรื่องของวินัย ไม่ใช่เรื่องของความเก่ง แต่มันคือเรื่องของพลังภายใน ที่ถูกเสียงล่อลวงมากมายแย่งชิงไปทุกวัน ลองหายใจลึกๆอีกครั้งนะครับ แล้วเรามาเริ่มกันเลย ขันติ คือโล่ป้องกันใจจากพายุความเบื่อหน่าย ลองจินตนาการถึงชีวิตของคุณ เหมือนเรือใบลำหนึ่ง ที่กำลังแล่นออกจากฝั่ง ไปสู่เกาะแห่งความสำเร็จ เกาะที่ชื่อว่า สุขภาพที่ดี การงานมั่นคง รายได้ที่ต่อเนื่อง หรือ passive income แบบที่คุณวาดภาพไว้ แต่การเดินทางนี้ ไม่เคยมีแค่คลื่นลูกใหญ่ที่มองเห็นด้วยตา แต่สิ่งที่โค่นล้มเรือได้จริงๆ ไม่ใช่พายุใหญ่ แต่คือลมเฉื่อย กระแสใต้น้ำ และพายุความเบื่อหน่าย ที่ซัดเข้ามาเงียบๆทุกวัน นี่แหละครับ ศัตรูตัวจริงของความสม่ำเสมอ ในอดีตกาล ขันติถูกอธิบายว่าเป็นความอดทน ต่อความหนาวเย็น ความหิว หรือความเจ็บปวด ที่พระภิกษุเจอตอนธุดงค์ แต่มนุษย์ยุคใหม่ แทบไม่ต้องทนหนาว ไม่ต้องทนหิว แต่กลับต้องทน พลังล่อลวงในใจตัวเอง ทนต่อความอยากสบาย อยากเลื่อน อยากพัก อยากผ่อนคลายจนเกินเหตุ อยากปล่อยตัว อยากหลีกหนีงานที่ต้องเผชิญ นี่คือขันติแบบใหม่ ขันติแบบที่ต้องใช้กับแรงกดดันภายใน มากกว่าแรงกดดันภายนอก ความเบื่อหน่ายคือไซเรนยุคดิจิทัลที่ดึงชีวิตเราออกนอกเส้นทาง ถ้าเป็นในนิทานโบราณ เรือที่ผ่านทะเล จะถูกเสียงไซเรนล่อลวง ดึงให้เรือเลี้ยวออกนอกเส้นทาง ในโลกยุคนี้ ไซเรนคืออะไร คือโซเชียลมีเดีย คือการไถฟีดแบบไม่รู้ตัว คือการช้อปปิ้งออนไลน์ คือการดูซีรีส์ยาวไปจนดึก เสียงไซเรนพวกนี้ทำงานแบบเดียวกัน คือดึงคุณออกจากเส้นทาง ไปสู่ความสุขชั่วคราวที่ไม่เคยเติมเต็มจริง ขันติจึงไม่ใช่แค่ใบเรือที่ต้านลม แต่คือสมอเรือ ที่ยึดจิตใจของคุณไว้ ไม่ให้ลมแห่งความอยากพาไปไกล ตอนนี้ผมอยากพาคุณลงลึกสู่ธรรมะในระดับที่จับต้องได้ มีหลักธรรมะหนึ่ง ที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท หรือการเกิดขึ้นของเหตุและผลที่ต่อเนื่องกัน เราจะมาดูว่า ความขี้เกียจ ความเบื่อหน่าย และการผัดวันประกันพรุ่ง เกิดขึ้นยังไงกันแน่ ผัสสะ คุณเห็นคำว่าเขียนบทความ เวทนา คุณรู้สึกไม่อยากทำท้อเบื่อหน่ายอย่างหนัก ตัณหา เกิดความอยากสบายอยากหนี อยากขอพักอีกนิด อุปาทาน คุณยึดความคิดว่าเดี๋ยวค่อยทำดีกว่า ภพ คุณกลายเป็นคนขี้เกียจชั่วขณะ ชาติ คุณผิดหวังในตัวเองแล้ววนกลับไปขี้เกียจวันถัดไปอีก นี่คือวงจรความขี้เกียจที่เราเผชิญทุกวัน โดยไม่รู้เลยว่ามันเป็นกระบวนการทางธรรมะ และนี่คือขั้นตอนสำคัญครับ ขันติเข้ามาตัดวงจรตรงเวทนาสู่ตัณหา คุณรู้สึกเบื่อหน่ายได้ รู้สึกหนักได้ แต่คุณไม่จำเป็นต้องทำตามมัน ความต่างของคนมีสติกับคนหลงไหล คือคนมีสติเห็นความรู้สึก แต่ไม่เดินตามมัน นี่คือขันติในระดับของปัญญา ไม่ใช่แค่ทน แต่รู้เท่าทัน สาม กฎขันติและการใช้ในยุคดิจิทัล กฎข้อหนึ่งอธิษฐานจิต ตั้งโปรแกรมจิตก่อนที่โลกภายนอกจะตั้งโปรแกรมคุณ ในโลกที่ทุกอย่างออกแบบมาเพื่อดึงความสนใจ คุณต้องตั้งเงื่อนไขให้จิตก่อน ก่อนลุกจากเตียงให้พูดในใจว่า สามชั่วโมงแรกวันนี้ของฉัน จะไปอยู่ที่งานสำคัญที่สุดในชีวิตฉัน นี่คือการล็อกพลังงาน ก่อนที่โลกจะมาแย่งมันไป ผ่านแจ้งเตือน เสียงเรียก หรือความอยากขอเลื่อนอีกห้านาที อธิษฐานจิตคือ firewall ภายในใจที่กันสิ่งรบกวนไม่ให้มาควบคุมคุณ กฎข้อสองวิริยะ เพียงแค่เริ่มสองนาที ไม่ต้องเก่งแค่ให้เริ่ม วิริยะในยุคนี้ ไม่ใช่ทำงานหนักทั้งวัน แต่คือการเอาชนะแรงต้านตอนเริ่ม เพราะตอนเริ่มต้นคือช่วงที่หนักที่สุด เหมือนการสตาร์ทรถ ต้องใช้พลังมากที่สุดในวินาทีแรก แต่หลังจากเครื่องติดแล้ว คุณแทบไม่ต้องพยายามเลย เพราะโมเมนตัมจะช่วยคุณต่อเอง วิริยะวันนี้ อาจแปลว่าทำแค่หนึ่งบรรทัดแรก นั่งหน้าคอมสองนาทีแรก เริ่มก่อนหนึ่งก้าว แค่ทำเท่านี้ สมองจะพาคุณทำต่อเอง ขันติจะช่วยให้คุณทนความอึดอัดตอนเริ่ม พอผ่านนาทีที่สองไป คุณจะพบว่า มันง่ายกว่าที่คิดมาก กฎข้อสามสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อมและรู้ว่ารางวัลอะไรที่คู่ควรกับคุณ ในโลกที่เต็มไปด้วยความสุขราคาถูก สัมปชัญญะคือความสามารถในการแยกรางวัลแท้ ออกจากรางวัลลวง การไถฟี คือขนมาขบเคี้ยว ชื่นใจชั่วคราว แต่ทำให้หิวซ้ำนี่คือรางวัลลวง การพักผ่อนตามแผน ดูซีรีส์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที คืออาหารหลักที่ทำให้คุณฟื้นพลังจริง สัมปชัญญะคือการยอมรับว่า ฉันทำงานตามแผนแล้ว ฉันคู่ควรกับการพัก นี่คือการรักตัวเองในแบบที่ลึกซึ้งที่สุด ถึงตอนนี้ ผมอยากให้คุณลองมองขันติใหม่ มันไม่ใช่การทนทุกข์ มันคือการปกป้องพลังชีวิตของตัวเอง การอยู่กับความรู้สึกไม่สบายใจในวันนี้ เป็นการลงทุนที่ปกป้องคุณ จากความเสียใจในวันพรุ่งนี้ คุณไม่จำเป็นต้องชนะความรู้สึกทุกครั้ง แค่ต้องไม่ยอมแพ้ต่อมันทันที เริ่มด้วย just one rep แค่หนึ่งก้าว หนึ่งประโยค หนึ่งนาทีของความตั้งใจจริง เพราะความสำเร็จของคุณ ไม่ได้เกิดจากการทำครั้งเดียว แต่เกิดจากการทำซ้ำ ด้วยหัวใจที่มั่นคงขึ้นเรื่อยๆ และวันนี้ ผมอยากถามคำถามที่อาจเปลี่ยนทิศชีวิตของคุณได้ ถ้าวันนี้ คุณไม่เริ่ม แล้วอีกหกเดือนข้างหน้า คุณยังเป็นคนเดิม คุณโอเคกับตัวเองจริงๆไหม ถ้าพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ ขอเพียงคุณเริ่มด้วยหนึ่งก้าวเล็กๆ หนึ่งจังหวะของการรู้ตัว และหนึ่งช่วงเวลาของขันติในใจ ผมเชื่อในคุณครับ แล้วเราจะเดินไปด้วยกัน หากคุณชอบ เนื้อหา สาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ปลุกตัวตนที่แท้จริง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ